สวัสดีครับ วันนี้ คมสันนะครับจาก GuruDooKu นะครับ วันนี้จะมา unboxing นะครับ srs x3 ลำโพง bluetooth นะครับ ซึ่ง อันนี้เป็นแพ็ค ที่มาพร้อมกันจะแถมตัว เคสมาให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่า เป็น เขาบอกว่าเป็นคู่แข่งกับ Bose SoundLink นะครับ ตัวมินินะครับ เรามาลองดูกันว่าเปิดกล่องมาจะเจอกับอะไรนะครับ ผมขออนุญาตตัดแปะ นะครับ ลองแกะกันดูนะครับ อันนี้ก็ข้างบน โอ้ขาดเลย มีใบประกันด้วย นะครับ ลงทะเบียน เดี๋ยวขออนุญาตเตะไปก่อน เดี๋ยวพลาด ครับ อันนี้ก็จะเป็น ลำโพง bluetooth นะครับ S R S X สาม นะครับ เรามา unboxing กันนะครับ เปิดดู เปิดพร้อมๆกันนะครับ โอ้ สวยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือ อันนี้เป็น ตัวลำโพงนะครับ ถ้าใครกำลังสนใจจะได้ แบบอยากได้ portable ลำโพงสักตัวเนี่ย ตัวนี้เนี่ย ถ้าไปดูเรตติ้งตามเว็บต่างประเทศนะครับ โอ้ ถือว่ากำลังเป็นที่นิยมเลยนะครับ ราคาถูกกว่า SoundLink เยอะพอสมควรของ Bose นะครับ อันนี้แถมอะไรดูก่อน อันนี้เป็นกล่องนะฮะ ก็จะมี สายชาร์จ ยู เอส บี นะครับ หัวแปลง แล้วก็ เป็นแท่นเสียบสำหรับชาร์จนะครับ อะแดปเตอร์นะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาส ทางผมจะมาทำ รีวิวกันอีกครั้งนะครับ ถ้าถ้าทำได้นะครับ ก็อันนี้ก็จบภารกิจการ unboxing ให้ดูนะครับ น้ำหนักดีมาก มีโลโก้ เอ็น เอฟ ซี ด้วย นะครับ สวัสดีครับ